พระหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้ สุดยอดพระนิรันตราย พระหลวงปู่ทวดวัดช้างให้นั้น เป็นที่รู้จักกันดีในประเทศไทย จากตำนานท้องถิ่น ซึ่งยังไม่ปรากฏหลักฐานในทางประวัติศาสตร์ ที่ยืนยันถึงความมีอยู่จริง แต่ก็จะมีประวัติที่พิมพ์เผยแพร่ กล่าวว่าท่านนั้นเป็นพระเกจิอาจารย์รูปสำคัญในสมัยกรุงศรีอยุธยา โดยผู้ที่ศรัทธาในหลวงปู่ทวด เชื่อกันว่าพระเครื่องของท่านจะมีอานุภาพสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง แก่ผู้ที่มีพระเครื่องของหลวงปู่ทวดติดตัวไว้ ปัจจุบันหลวงปู่ทวดถือได้ว่าเป็นพระเกจิอาจารย์ในตำนานที่มีผู้ศรัทธาจำนวนมาก และนี่คือหนึ่งในสองมหาเกจิอาจารย์ของเมืองไทย คู่กับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี เรื่องราวตำนานและความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงปู่ทวดทำให้ผู้ที่ศรัทธานิยมหาเช่าองค์พระหลวงปู่ทวดมาบูชา